One Day Trip วันนี้เราจะพาทุกคนไปตลาดน้ำคลองบางหลวงมนต์เสน่ห์แห่งวิถีชุมชน จุดเช็คอินที่ 1 เราจะไปวัดกำแพงบางจาก เป็นวัดโบราณมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตั้งอยู่ริมแม่น้ำคลองบางกอกใหญ่ ในเขตธนบุรี เป็นวัดขนาดเล็กที่มีการจัดวางผังได้อย่างลงตัว แต่ยังคงรักษาสภาพดังเดิมของโบราณสถานไว้ได้เกือบครบครัน จุดเช็คอินที่ 2 จะเป็นตลาดน้ำคลองบางหลวงนั่นเอง ตลอดเส้นทางการเดินเที่ยวชุมชนตลาดน้ำคลองบางหลวง จุดเด่นที่นี่สัมผัสได้ถึงบรรยากาศอันย้อนยุคแสนคลาสสิก เมื่อเราเดินข้ามสะพานมาเราจะเจอกับบ้านศิลปิน คนที่รักในสายงานอาร์ต สายงานศิลปะ สายงานทางด้านการวาดภาพอย่าพลาดกันเลยทีเดียว เพราะว่ามีกิจกรรมเนี่ยให้ทำมากมาย ส่วนไฮไลท์ของที่นี่นั่นก็คือกิจกรรมการร้อยลูกปัด มีทั้งแบบเป็นสร้อยข้อมือสร้อยคอ เราสามารถเลือกลูกปัดสีสันสดใสได้ด้วยตัวเอง และยังมีกิจกรรมในเรื่องของการวาดภาพระบายสี และอื่นๆให้เลือกอีกมากมาย และอีกหนึ่งกิจกรรมจะเป็นการนั่งเรือชมบรรยากาศสองฝั่งคลอง ซึ่งบรรยากาศเนี่ยสุดคลาสสิกจริงๆ เวลาทำการเปิดบริการทุกวันเวลา 9 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกา ส่วนการเดินทางก็ตามนี้เลย บ๊ายบาย